เรื่องเล่าของโรงงานแห่งหนึ่งที่เขาว่ากันว่าห้ามมองขึ้นไปด้านบนในตอนกลางคืน เพราะว่าดวงวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตในโรงงานแห่งนี้มักจะออกมาหลอกหลอนและมาปรากฏตัวให้ทุกคนเห็น ถ้าเงยหน้าขึ้นไปจะได้พบกับเธอ
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่าอาถรรพ์สร้อยมาลย์ เป็นหนังสั้นประกอบโฆษณา เนื้อหาที่ผมหยิบยกมาสปอยนี้นะครับผม เป็นเนื้อหาสำคัญจากหนังสั้น ซึ่งหยิบยกมาเฉพาะเนื้อหาสำคัญมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ถ้าใครต้องการรับชมแบบละเอียดนะครับ สามารถรับชมผ่านทาง YouTube ช่อง Panasonic Thailand หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อาถรรพ์สร้อยมาลย์ เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่สองชายหนุ่ม ที่เขานั้นเป็นพนักงานโรงงานแห่งนี้ และมาในกะกลางคืน ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็คือพี่ยาม และพนักงานไอทีคนใหม่ที่มีชื่อว่าเอก เอกนั้นเดินมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่จะมาตรวจซ่อมกล้องวงจรปิดในโรงงานแห่งนี้ ซึ่งพี่ยามก็ถามว่าเอกนั้นเป็นพนักงานใหม่หรอ เขาไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย เอกจึงบอกว่าใช่ เขาเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ พี่ยามจึงบอกว่าเข้ามาใหม่ก็ได้เข้ากะกลางคืนเลยนะ แสดงว่ายังไม่รู้เรื่องเล่าของโรงงานแห่งนี้ติ เอกก็ถามไปว่าเรื่องอะไร พี่ยามจึงบอกว่าอันนี้ไม่รู้จริงๆหรอ และพี่ยามก็มองไปตรงกล้องวงจรปิดด้านบน หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่เอกเขาเริ่มจดบันทึกและกำลังเช็คพวกกล้องวงจรปิดในโรงงาน เขาก็ก้มๆเงยๆมองไปด้านบนบ้าง มองลงมาตรงกระดาษที่เขาจดบ้าง ซึ่งตัวของพี่ยามนั้นก็บอกกับเอกว่าอย่ามองไปด้านบนบ่อยเลยจะดีกว่า เขาเตือนไว้ก่อน ซึ่งเอกก็ถามว่าแล้วทำไมล่ะ พี่ยามจึงเล่าให้ฟังว่าไม่เคยได้ยินหรอ เรื่องอาถรรพ์ของโรงงานแห่งนี้น่ะ อาถรรพ์สร้อยมาลย์ เอกจึงถามไปว่าอะไรคืออาถรรพ์สร้อยมาลย์ พี่ยามจึงเล่าให้ฟังว่าสร้อยมาลย์น่ะเป็นหญิงสาวสวยที่มาจากต่างจังหวัด เธอเข้ามาทำงานในโรงงานแห่งนี้ ในตำแหน่งเลขาของคุณสอนชัย ผู้จัดการโรงงานแห่งนี้ แต่แล้วด้วยความสวยของสร้อยมาลย์ทำให้คุณสอนชัยนั้นอดใจไม่ไหว ทั้งๆที่เขานั้นมีเมียอยู่แล้ว คุณสอนชัยนั้นพยายามลวนลามสร้อยมาลย์ แต่ด้วยความใส่ซื่อของสร้อยมาลย์ เธอกลับหลงคารมของคุณสอนชัย ทั้งสองคนก็ได้รักกันหลังจากนั้นคุณสอนชัยกับสร้อยมาลย์ก็ได้ทำการสบเดเฮกันอย่างเมามัน คุณสอนชัยจึงบอกกับสร้อยมาลย์ไปว่าเขาจะไปเลิกกับภรรยาของเขาเพื่อมาอยู่กับสร้อยมาลย์ แต่แล้ววันหนึ่งคุณสอนชัยกลับมาบอกกับสร้อยมาลย์ว่าเขาไม่สามารถเลิกกับเมียเขาได้แล้ว และตอนนี้เมียเขาจับได้แล้ว สร้อยมาลย์จึงพยายามขอร้องคุณสอนชัยว่าไหนว่าเราจะรักกัน ไหนว่าคุณสอนชัยจะไปเลิกกับเมีย แต่คุณสอนชัยก็บอกว่าเขานั้นเลิกไม่ได้ และเขาก็เดินจากสร้อยมาลย์ไป ซึ่งสร้อยมารก็เสียใจและร้องไห้อย่างหนัก เธอปีนขึ้นไปด้านบนของโรงงาน และเธอก็ขึ้นไปยืนอยู่บนนั้น และร้องห่มร้องไห้ และก็บอกว่าเธอนั้นจะรักคุณสอนชัยตลอดไป ดังคำสัญญาที่เคยให้กันไว้ และหลังจากนั้นสร้อยมารเธอก็ได้เสียชีวิตลงด้วยการคิดสั้น เรื่องราวตัดกลับมาที่พี่ยามและเอก พี่ยามจึงบอกกับเอกไปว่า หลังจากที่สร้อยมารนั้นเสียชีวิตไป ก็มีคนในโรงงานที่เข้ากะกลางคืน มักจะเห็นดวงวิญญาณของสร้อยมารที่จะมาปรากฏตัวให้ได้เห็น ซึ่งเรื่องนี้มันก็หลอนมากๆ แต่ถ้าเอกกลัวนะ ไม่เป็นไร และพี่ยามก็ปลดกระดุมเสื้อของเขา และหยิบสร้อยพระขึ้นมา ซึ่งก็มีพระมาเป็นพวงๆเลย พี่ยามจึงบอกว่าเขามีหลวงพ่อชื่อดังหลายองค์ แต่ไม่ได้จะขายให้กับเอกนะ แต่ปล่อยให้เช่า แต่เอกนั้นก็ไม่สนใจ และทำงานของเขาต่อ ซึ่งขณะนั้นเองก็มีเสียงของใครบางคนร้องโหวกเวกโวยวาย เหมือนต้องการขอความช่วยเหลือ พี่ยามจึงบอกให้เอกนั้นรออยู่ตรงนี้ก่อน และเขาก็รีบวิ่งไปทำหน้าที่ของตัวเอง ซึ่งพี่ยามนั้นวิ่งไปก็ได้เจอกับคุณสอนชัยที่มานอนสลบอยู่ และก็มีเลือดออกจากปากของเขาด้วย ซึ่งพี่ยามนั้นพอมาจับที่จมูกของคุณสอนชัย ก็พบว่าคุณสอนชัยนั้นไม่หายใจแล้ว เขาตกใจเป็นอย่างมาก จึงรีบวิ่งไปหาพนักงานที่กำลังทำงานอยู่ในกะกลางคืน ที่กำลังพักอยู่ พวกเขานั้นถึงกับหน้าตาตื่น และวิ่งตามพี่ยามมาเมื่อได้รู้ว่าคุณสอนชัยนั้นเสียชีวิต แต่เมื่อทุกคนมาถึงจุดที่คุณสอนชัยนั้นเสียชีวิต กลับพบว่าร่างของคุณสอนชัยนั้นหายไป ใบตองจึงถามกับพี่ยามไปว่าแน่ใจหรอว่าเห็นว่าคุณสอนชัยนั้นเสียชีวิตจริงๆ พี่ยามจึงบอกว่าแน่ใจสิ ก็เขาเห็นคุณสอนชัยนอนอยู่ตรงนี้ และคุณสอนชัยก็ไม่หายใจแล้ว เอกจึงบอกกับพี่ยามไปว่า งั้นเราไปดูกล้องวงจรปิดกันดีกว่า จะได้รู้ว่าร่างของคุณสอนชัยนั้นหายไปไหน หลังจากนั้นทุกคนก็ไปที่ห้องกล้องวงจรปิด ซึ่งตัวของเอกก็บอกกับทุกคนว่ากล้องตัวใหม่นี้ที่เขานั้นติดเป็นกล้องที่สามารถตรวจจับใบหน้าของพนักงานได้ ถ้าเกิดว่ามีคนแปลกปลอมเข้ามาที่นี่ กล้องจะแจ้งเตือนทันที ขณะนั้นเองก็มีชายชุดแดงที่ทำตัวลับๆล่อๆ มาปรากฏตัวที่ด้านหน้าของออฟฟิศ ซึ่งใบตองก็สงสัยว่าและอ้วนพนักงานอีกคนหนึ่งนั้นหายไปไหน ทั้งๆที่อยู่ด้วยกันเมื่อกี้ หรือว่าจะถูกวิญญาณของสร้อยมาเล่นงานเข้าให้แล้ว ซึ่งกล้องนั้นมันก็ได้ตรวจจับว่าชายคนนี้นั้นไม่ใช่คนในบริษัท เป็นคนแปลกปลอมจากด้านนอกนั่นเอง ซึ่งภาพในกล้องวงจรปิดก็ได้เฉลยว่าชายคนนี้นั้นไม่ใช่โจรหรืออะไรทั้งนั้น แต่เป็นเพียงแค่พนักงานส่งพิซซ่า ที่อ้วนเขาสั่งพิซซ่ามากินในตอนกลางคืนเท่านั้นเอง และอ้วนก็เดินกลับเข้ามาหาทุกคน ในมือเขาถือพิซซ่าและกินอย่างอร็ดอร่อยหลังจากนั้นเอกก็กดไปตรงกล้องมุมของคุณสอนชัยที่เสียชีวิตไปนะตอนแรก ซึ่งเมื่อเขามาดูภาพจากกล้องวงจรปิดตรงจุดนี้ ก็พบว่าวิญญาณของสร้อยมารมาปรากฏตัวที่ด้านหลังของคุณสอนชัย หลังจากนั้นเธอก็เข้ามาทำร้ายคุณสอนชัย จนเขานั้นเสียชีวิตไป และดวงวิญญาณของสร้อยมารก็หันมามองที่กล้องวงจรปิดด้วยหน้าตาที่น่ากลัวมากๆอ้วนจึงบอกว่าทำไมวิญญาณของสร้อยมารต้องมาทำร้ายคุณสอนชัยด้วยเอกจึงบอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวเขาจะลองดูที่กล้องดูว่ากล้องนี้มันจับคนแปลกปลอมหรือเปล่าหรือว่าวิญญาณนี้มันใช่สร้อยมารจริงๆหรือไม่แต่กล้องนั้นที่ตรวจจับภาพของดวงวิญญาณของสร้อยมารมาได้กลับพบว่าไม่ใช่คนแปลกปลอมจากด้านนอกเพราะไม่มีการแจ้งเตือนและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ทุกคนนั้นออกมาคุยกันที่ด้านนอกห้องซึ่งพี่ยามนั้นก็โทรไปหาเจ้าของบริษัทและรายงานเรื่องนี้ให้กับท่านประธานได้ฟังและบอกว่าคุณสอนชัยนั้นเสียชีวิตไปแล้วซึ่งสร้อยมานั้นเป็นคนทำหลักฐานนั่นคือกล้องวงจรปิดและเขาก็ได้สัมผัสกับลมหายใจของคุณสอนชัยว่าเขานั้นไม่หายใจแล้วแต่ท่านประธานนั้นกลับบอกว่าเรื่องนี้ห้ามแจ้งตำรวจเป็นเด็ดขาดเพราะจะทำให้ชื่อเสียงของบริษัทเสียหายเดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองหลังจากพี่ยามนั้นวางสายใบตองจึงพูดออกมาด้วยความสงสัยว่าและร่างของคุณสอนชัยนั้นหายไปไหนทุกคนจึงกลับไปที่ห้องกล้องวงจรปิดเพื่อดูว่าร่างของคุณสอนชัยนั้นหายไปไหนหลังจากนั้นทุกคนก็ดูต่อจากตอนเดิมซึ่งร่างของคุณสอนชัยถูกดวงวิญญาณของสร้อยมานั้นลากไปนั่นเองซึ่งตัวของเอกก็สงสัยว่าทำไมต้องลากร่างของคุณสอนชัยไปด้วยเขาจึงกลับไปที่กล้องอีกตัวหนึ่งจึงได้พบว่าวิญญาณของสร้อยมารลากคุณสอนชัยไปที่ด้านหลังของโรงงานอ้วนจึงถามว่าทำไมต้องลากไปตรงนั้นด้วยตรงนั้นนั้นมันมืดมากๆเลยทุกคนจึงต้องไปหาคำตอบด้วยการไปในจุดๆนั้นที่ดวงวิญญาณของสร้อยมารลากร่างของคุณสอนชัยเข้าไปในมุมมืดทุกคนมาที่นี่ก็พบว่าด้านหลังของโรงงานมันถูกกั้นและห้ามเข้าแต่ด้วยความที่ทุกคนนั้นอยากพิสูจน์ทุกคนจึงเดินลอดเข้ามาและพบกับเสื้อผ้าของคุณสอนชัยที่ถูกถอดทิ้งไว้ตรงนี้แต่ไม่พบร่างของคุณสอนชัยเลยทุกคนได้มองไปตรงข้างหน้าและเห็นว่ามันมีข้อความที่ถูกเขียนด้วยเลือดว่าตายให้หมดซึ่งเมื่อทุกคนได้เห็นทุกคนก็ตกใจเป็นอย่างมากและเริ่มหวาดกลัวหลังจากนั้นก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นที่ด้านบนซึ่งใบตองก็บอกกับทุกคนว่าอย่าเพิ่งหันขึ้นไปมองนะอาจจะมีดวงวิญญาณของสร้อยมารอยู่บนนั้นก็ได้ตามเรื่องราวที่เขานั้นเล่ากันมาแต่อ้วนก็บอกว่าถ้าพวกเราไม่เงยหน้าขึ้นไปดูแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเสียงนั้นมันเป็นเสียงของอะไรหลังจากนั้นทุกคนก็ตัดสินใจเงยหน้าขึ้นไปด้านบนสิ่งที่ทุกคนนั้นได้เห็นคือดวงวิญญาณของสร้อยมารที่มาลอยตัวและพุ่งเข้ามาใส่ทุกคนซึ่งทุกคนนั้นก็วิ่งหนีด้วยความหวาดกลัวและตกใจทุกคนนั้นวิ่งออกมาที่ด้านนอกของโรงงานกาโตะจึงบอกกับทุกคนไปว่าเราลาออกจากโรงงานนี้กันดีไหมเพราะว่าเขานั้นกลัวผีแต่เอกก็บอกว่ามันมีอะไรแปลกๆทำไมสร้อยมานั้นถึงมาลอยอยู่ตรงนั้นได้และไม่รู้ว่าสร้อยมานั้นลอยจริงๆหรือเปล่าพี่ยามจึงบอกว่าสร้อยมานั้นเป็นผีจะลอยหรือไม่ลอยจะมาในรูปแบบไหน เขาก็ไม่สนใจทั้งนั้นแหละแต่ด้วยความที่เอกนั้นสงสัยทุกคนจึงจะกลับเข้าไปในห้องกล้องวงจรปิดเพื่อพิสูจน์ว่าสร้อยมานั้นลอยตัวได้ยังไงซึ่งทุกคนนั้นก็มาร่วมมือกันและจะกลับเข้าไปพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าจะมีความหวาดกลัวอยู่ในตัวก็ตามทุกคนกลับไปที่ห้องกล้องวงจรปิดแล้วก็เปิดภาพกล้องวงจรปิดดูและเห็นว่าสร้อยมานั้นลอยตัวอยู่จริงๆซึ่งตัวของใบตองก็บอกว่าเห็นไหมล่ะผีนี่มันเฮี้ยนจริงๆเลยลอยตัวได้ด้วยคราวนี้พิสูจน์ได้หรือยังแต่เอกก็บอกว่าเขายังเห็นอะไรแปลกๆกล้องนี้น่ะมันสามารถซูมได้เพราะความคมชัดมันน่ะ สี่เค เลยทีเดียวเขาจึงกดซูมภาพจึงได้เห็นว่ามันมีสายอะไรบางอย่างโยงระหว่างตัวของสร้อยมารขึ้นไปบนคือเพดานซึ่งนั่นมันก็คือสลิงนั่นเองกาโตะจึงถามไปว่าผีอะไรทำไมต้องใช้สลิงด้วยและทุกคนก็เลยไปตามหาหลักฐานว่าสร้อยมารนั่นคือผีหรือเป็นคนกันแน่หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปกาโตะเขาจึงเดินไปตรงผนังที่ถูกเขียนว่าตายกันไปให้หมดและเขาก็เอามือไปป้ายตรงเลือดแล้วก็มาชิมซึ่งนั่นมันก็ไม่ใช่เลือดแต่กลับเป็นน้ำหวานต่างหากส่วนอ้วนก็เดินไปตรงสลิงและได้พบกับสลิงจริงๆเอกจึงบอกว่างั้นเขามีอีกวิธีหนึ่งที่ตามหาว่าร่างของคุณสอนชัยนั้นอยู่ที่ไหน เอกเขาจึงเปิดแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิดซึ่งแอปพลิเคชันนี้มันจะสามารถเอารูปของคนที่หายไปและอัพลงไปในระบบข้อมูลเพื่อให้ระบบตรวจจับใบหน้านั้นประมวลผลว่าคนในรูปไปปรากฏตัวอยู่มุมไหนของกล้องบ้างซึ่งกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ว่าคุณสอนชัยไปโผล่ที่ด้านหลังของโรงงานซึ่งในภาพกล้องวงจรปิดนั้นก็เผยให้เราได้เห็นว่าคุณสอนชัยนั้นเขาใส่เพียงแค่บ็อกเซอร์ตัวเดียวและปีนกำแพงออกไปที่ด้านนอกซึ่งทุกคนก็งงมากๆว่าทำไมคุณสอนชัยต้องแก้ผ้าและทำไมต้องปีนออกไปที่ด้านหลังของโรงงานด้วยหลังจากนั้นกล้องวงจรปิดก็ได้เผยภาพเป็นคุณสอนชัยนั้นวิ่งไปที่รถของตัวเองแล้วก็ขับรถออกไปที่ด้านนอกเรื่องราวตัดมาตอนที่พี่ยามออกมานอกโรงงานแล้วก็มาโทรหาท่านประธานและบอกว่าคุณสอนชัยนั้นยังมีชีวิตอยู่เขายังไม่ได้ตายท่านประธานจึงถามไปว่าแล้วใครคือคนที่ทำเรื่องนี้ใครเป็นคนก่อเรื่องซึ่งพี่ยามก็บอกว่าสร้อยมารครับวิญญาณของสร้อยมารที่ตายไปแล้วแต่ท่านประธานก็บอกว่าจะเป็นไปได้ยังไงสร้อยมารนั้นยังไม่ตายนะพี่ยามจึงบอกว่าไม่ตายได้ยังไงก็ตอนนั้นสร้อยมารเธอคิดสั้นแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วท่านประธานจึงบอกกับพี่ยามไปว่าก็ตอนนั้นน่ะนำสร้อยมารไปส่งโรงพยาบาลได้ทันเธอจึงรอดมาได้แต่หลังจากนั้นเธอก็ขอลาออกซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านประธานต้องให้เอกมาติดกล้องวงจรปิดชุดใหม่เพื่อจะหาหลักฐานพิสูจน์ว่ามันเกิดเรื่องอะไรกันแน่พี่ยามจึงถามกับท่านประธานไปว่าแล้วจะให้เขาทำยังไงต่อไปท่านประธานจึงบอกกับพี่ยามไปว่าให้แจ้งตำรวจได้เลยเพราะว่าเรามีหลักฐานแล้วก่อนหน้านี้เขากำลังสงสัยว่าสอนชัยเข้าข่ายที่จะฉ้อโกงแล้วก็ไปข้องเกี่ยวกับบริษัทคู่แข่งเขาจะใช้หลักฐานนี้เพื่อจับสอนชัยให้ได้หลังจากนั้นเองก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจเพื่อตามหารถของสอนชัยและตำรวจนั้นก็ถามกับเอกไปว่าลักษณะรถของสอนชัยนั้นเป็นยังไง หลังจากที่ตัวของเอกนั้นบอกลักษณะของรถเลขทะเบียนและสีรถให้กับตำรวจไปซึ่งคุณตำรวจก็เอาข้อมูลทั้งหมดไป search ลงในโปรแกรมและตามจับจาก จี พี เอส จนได้เจอรถของคุณสอนชัยนั้นว่าวิ่งไปทางไหนบ้างหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตามมาที่คุณสอนชัยซึ่งเขาขับรถมาระหว่างทางและสร้อยมารเธอก็เปิดผ้าห่มที่คลุมตัวอยู่ด้านหลังรถของคุณสอนชัยที่แท้จริงแล้วเธอไม่ใช่ผีแต่อย่างใดแต่เป็นคนที่ร่วมมือกับคุณสอนชัยเพื่อหลอกผีทุกคนนั่นเองและจัดฉากว่าคุณสอนชัยนั้นเสียชีวิตไปแล้วซึ่งแผนการทั้งหมดนั้นคุณสอนชัยนั้นเป็นคนวางแผนเขาต้องการจะสร้างหลักฐานเท็จว่าเขานั้นเสียชีวิตไปแล้วเพื่อที่เขาจะได้หนีเมียไปอยู่กับสร้อยมารและสอนชัยก็ได้โกงเงินบริษัทมาแล้วหนึ่งร้อยล้านบาทเพื่อจะเอาไปตั้งตัวเพื่ออยู่กับสร้อยมารนั่นเองสร้อยมารจึงถามกับสอนชัยไปว่าแล้วอย่างนี้จะรอดไหมจากเมียของสอนชัยสอนชัยจึงบอกว่าถ้าเขาไม่ตายเขาก็ไม่มีทางที่จะหนีรอดไปจากเมียของเขาได้ซึ่งณขณะนั้นเองสร้อยมารเธอก็สังเกตว่าทำไมตำรวจถึงมายืนบอกรถอยู่ข้างหน้าซึ่งตัวของสอนชัยก็คิดว่าอาจจะมาตรวจจับด่านแอลกอฮอล์ก็เป็นได้เขาจึงจอดรถแล้วก็บอกกับคุณตำรวจไปว่าเขาไม่ได้ดื่มมานะซึ่งคุณตำรวจก็ทักสอนชัยไปว่านี่คุณสอนชัยใช่ไหมครับคุณถูกจับคดีฉ้อโกงขณะนั้นเองสร้อยมารเธอก็ลดกระจกหลังลงมาและแกล้งหลอกผีคุณตำรวจคุณตำรวจจึงบอกไปว่าเล่นอะไรเป็นเด็กเนี่ยนี่เมามาหรือเปล่างั้นขอลงมาตรวจฉี่ด้วยหลังจากนั้นสอนชัยกับสร้อยมารก็ถูกตำรวจจับไป วันต่อมาท่านประธานจึงมาขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันจับสอนชัยได้ซึ่งเอกก็บอกว่าไม่ต้องขอบคุณเขาหรอกต้องไปขอบคุณกล้องวงจรปิดที่ทำหน้าที่ดีๆและตรวจจับคนร้ายได้ท่านประธานจึงบอกไปว่าเยี่ยมไปเลยและเรื่องราวหนังสั้นอาถรรพ์สร้อยมารก็ได้จบลงซึ่งเรื่องทั้งหมดนะครับเป็นเพียงแค่แผนการของคนร้ายอย่างตัวของสอนชัยกับสร้อยมารที่ร่วมมือกันจะสร้างหลักฐานเท็จว่าตัวเองนั้นเสียชีวิตไปแล้วโดยใช้เรื่องราวของสร้อยมารที่ถูกเล่าปากต่อปากว่าเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้วแต่ที่จริงแล้วเธอยังรอดมาได้เพราะถูกนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลได้ทันแต่สร้อยมารเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เจ็บและไม่จำนะครับเธอเนี่ยยังคงยึดมั่นในความรักของเธอและยังรักสอนชัยอยู่ซึ่งสอนชัยก็ตัดสินใจว่าจะหนีไปอยู่กับเธอจริงๆแต่สร้างหลักฐานเท็จว่าเขานั้นตายแล้วก็ฉ้อโกงเงินของบริษัทเนี่ยมาได้ตั้งร้อยล้านเลยนะครับแต่สุดท้ายเขาก็หนีไปไม่รอดเพราะระบบกล้องวงจรปิดณปัจจุบันเนี่ยมันล้ำสมัยมากๆก็เอาง่ายๆมันเป็นหนังสั้นประกอบโฆษณานะครับเขาก็ต้องบอกว่ากล้องเนี่ยมันดีอย่างไรบ้างนั่นเองซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับผมทุกคนได้ฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับหนังสั้นเรื่องนี้มีทั้งหมดสาม อี พี นะครับแต่ผมเนี่ยมาสปอยแบบรวบให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังทั้งสาม อี พี เลยนะครับผมถ้าใครต้องการรับชมแบบเต็มๆผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้แล้วนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอก หลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ